สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า พระหัวขาด ซึ่งเรื่องนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่า เป็นเรื่องที่คุณผู้เล่าไม่ได้เจอเอง แต่เป็นเรื่องที่คุณตาเล่าให้ฟัง ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ครับ คุณผู้เล่าก็บอกเอาไว้ว่า ท่านลองจินตนาการย้อนกลับไป ตั้งแต่สมัยที่คุณตาได้เจอเนี่ย ทั้งบรรยากาศทั้งความน่ากลัวของช่วงเวลาในสมัยก่อน ที่มันมีแต่ความมืด ใช้ไฟจากตะเกียง แล้วก็มีเหตุปล้นฆ่ากันมากมาย ก็ต้องบอกเลยครับว่า เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่หลอน แล้วก็น่ากลัวมากจริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อประมาณสักหกสิบกว่าปีก่อน ซึ่งตาเล่าให้ฟังว่า สมัยตอนที่ตาอายุ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย ตาก็อาศัยอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด ซึ่งในสมัยนั้นก็ยังไม่ค่อยเจริญไม่ค่อยมีอะไรมากนัก แล้วพ่อกับแม่ของตาครับ ก็มีอาชีพทำนาเหมือนกับคนทั่วๆไป ในสมัยนั้น คุณตาก็บอกว่า ในแถบบ้านของตาเนี่ย ไฟฟ้าก็ยังไม่มี ถนนหนทางก็ยังเป็นป่า และมองไปทางไหนก็มีแต่ความมืดไปหมดเลย และพอตกเย็นมาครับ ทุกคนก็จะรีบเข้านอน เพราะว่านอกจากความมืดความน่ากลัวแล้วอ่ะ ก็ยังมีเสือจากตามซุ้มต่างๆ คือเป็นพวกมือปืนพวกอะไรพวกนี้ครับ ที่จะชอบออกปล้นแล้วก็ทำร้ายชาวบ้านในเวลากลางคืน จนมันก็มีอยู่วันหนึ่ง มันก็มีเรื่องเกิดขึ้น ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย เป็นช่วงก่อนเข้าพรรษาประมาณสักหนึ่งเดือน ซึ่งคุณตาได้บอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับ หลังจากที่ตาตื่นเช้ามา ตาก็พบว่า ตาเห็นชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนเนี่ย ออกจากบ้านไปกันหมดเลย แล้วก็มุ่งหน้าตรงไปที่วัดกัน แล้วตาก็ได้ยินว่า มีคนเขาลือกัน ว่ามีขโมย เข้ามาที่วัด แล้วก็ตัดเศียรของพระพุทธรูปไป ตอนนั้นพอตาได้ยิน ตาก็บอกว่า ตาเข้าใจชาวบ้านเลย เพราะพระพุทธรูปองค์นั้นนะครับ เป็นศูนย์กลางจิตใจของทุกคน แล้วด้วยความอยากรู้อยากเห็น ตาก็เลยตามชาวบ้านไป จนในวันนั้น เมื่อตาไปถึงวัด ตาก็เห็นว่าชาวบ้านมากันเต็มไปหมดเลย ยืนกันอยู่มากมายเลย แล้วบางคนเนี่ย ก็ถึงกับร้องไห้ บางคนก็ตะโกนด่าสาปแช่ง แต่ด้วยความที่ตายังเป็นเด็ก ตาก็มองโลกในแง่ดีครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย พระก็ไม่ใช่พระทองคำอะไร ก็เป็นปูนหล่อขึ้นมาธรรมดา แถมในสมัยนั้นนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่า มีช่างเก่งๆมากมายเลย แล้วถ้าตามกลับมาไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เพราะช่างน่าจะซ่อมแซมแล้วก็ บูรณะขึ้นมาใหม่ได้สบายอยู่แล้ว ตอนนั้นตาก็ไม่คิดอะไรก็เดินดูไปเรื่อยครับ แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอตาได้เห็นภาพใกล้ๆครับ ตาบอกว่า ตาถึงกับเข่าอ่อนเลย เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่แค่เศียรของพระพุทธรูป ที่ถูกตัดเอาไป แต่มันกลายเป็นว่า ตรงพื้นหน้าพระพุทธรูปเนี่ย มันมีร่างของพระท่านหนึ่ง ชื่อว่าพระสุข ซึ่งเป็นพระหนุ่มที่อยู่ในวัดเนี่ย ที่แกบวชมาหลายพรรษาแล้วเนี่ย ได้ถูกฟันจนศีรษะขาด โดยที่ร่างของแก นอนคว่ำหน้าอยู่ แล้วก็เสียชีวิตอยู่แบบนั้น ตอนนั้นตาก็อึ้งเลย ตาบอกว่า มันเป็นภาพที่สะเทือนขวัญมากเลย คือทุกวันเนี่ย ตาก็ยังไม่เคยลืม คือเป็นเลือดสดๆเป็นเมือกๆเลยครับ ไหลออกมาจากคอของพระสุข และมือเท้าของท่านเนี่ย ก็หงิกเกร็งไปหมดเลย คือน่าจะโดนตัดคอแบบเป็นๆนะครับ แล้วก็มรณภาพไปด้วยความทุกข์ทรมานมาก ซึ่งจากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ทางพวกผู้ใหญ่เขาก็บอกกันว่า เอา้า พวกเรา ใครที่ยังไหว ยังพอจะมีจิตอาสา ก็อยากจะให้ช่วยกันตามหาศีรษะของพระสุขหน่อย จะได้เอามาทำพิธีให้แก แกจะได้ไม่ติดค้างอะไร หลังจากนั้น เขาก็เลยช่วยกันหา ซึ่งทางผู้ใหญ่บางคนนะครับ ก็หากันมาตั้งแต่เช้าแล้วด้วย คือเดินหากันเข้าไปในป่าข้างหลังวัด ถางหญ้าถางอะไรกันเข้าไป เพราะเผื่อว่า พวกโจรพวกเสือเหล่าเนี่ย มันจะเอาศีรษะของพระสุขไปทิ้งเอาไว้ แต่สุดท้ายก็หากันไม่เจอ ซึ่งถึงตอนนั้น มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้ว คือทั้งเศียรของพระพุทธรูป ที่ถูกตัดเอาไป แล้วก็พระสุขที่เป็นที่รักของชาวบ้านนะครับ ก็ต้องมาเสียชีวิต โดยที่หาศีรษะไม่เจอ แล้วก็เกิดภาพที่น่าสงสาร น่าเวทนาแบบนั้น จนหลังจากนั้น ชาวบ้านก็เลยลงความเห็นกันว่า เดี๋ยวพวกเขาเนี่ย จะเป็นเจ้าภาพให้งานของพระสุขเอง เพราะพระสุขแกไม่มีญาติด้วย แล้วก็บวชอยู่ที่นี่มานานแล้ว ซึ่งหลังจากที่คุยกันคุยอะไรกันเสร็จ ทางเจ้าอาวาสก็ตกลง แล้วก็ทำพิธีศพให้พระสุข ขอให้ไปสู่สุคติ แม้จะยังไม่มีศีรษะก็ตาม จนเวลาก็ผ่านไปครับ ที่ในตอนนั้นเนี่ย ตาก็บอกว่า ยังหาคนร้ายไม่พบเลย แล้วหลังจากนั้น มันก็เริ่มมีเรื่องเกิดขึ้นอีก คือมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า มีข่าวลือว่าชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ย ที่เป็นคนหาปลาครับ ไปรถล้มอยู่ที่ซอยข้างวัด แล้วพอชาวบ้านคนอื่นไปเจอปุ๊บ พอปลุกคนคนนั้นขึ้นมา ก็พบว่า คนหาปลาที่นอนล้มอยู่เนี่ย ก็ร้องลั่นขึ้นมาเลย แล้วก็ตะโกนด้วยความหวาดกลัว โดยที่บอกว่า เขาเห็นคนไม่มีหัว ใส่จีวรเหมือนกับพระ มายืนโบกรถมอเตอร์ไซค์ของเขา ถึงตอนนั้นก็คือ มีทั้งคนที่เชื่อมีทั้งคนที่ไม่เชื่อ บางคนก็บอกว่า คนหาปลาคนเนี้ย แกเป็นคนขี้เมา แล้วแกก็ฟังเรื่องฟังข่าวลือมามาก แกก็เลยอาจจะคิดมากแล้วก็หลอนไปเอง จนหลังจากวันนั้น มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นอีกครับ ซึ่งเรื่องเนี่ย เป็น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพระในวัด โดยที่เป็นพระมาบวชใหม่ คือเพิ่งมาบวชได้แค่คืนเดียวเลยครับ โดยที่พระท่านเนี่ย ที่เพิ่งมาบวชได้แค่คืนเดียว ท่านมาขอสึกในเช้าวันถัดไปเลย คือเป็นช่วงก่อนจะเข้าพรรษาแล้วด้วย แล้วก็บอกว่า เขาจะไม่ขอมาที่วัดนี้อีก แล้วก็จับไข้มีอาการหวาดผวา คือพูดอย่างเดียวเลยครับว่า เขาอยู่ต่อไม่ได้แล้ว เพราะเมื่อคืนเนี่ย เขาเห็นผีพระหัวขาด เดินไปเดินมาอยู่ในวัด แล้วก็ร้องโหยหวน ส่งเสียงเหมือนกับว่า เขาทุกข์ทรมานมาตลอดทั้งคืนเลย จนหลังจากเรื่องนั้น ก็กลายเป็นว่า ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายออกไป ซึ่งชาวบ้านเนี่ย ก็เริ่มกลัวกันหมดแล้ว จนเวลาก็ผ่านไปอีกหลายวัน มันก็มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นอีก ซึ่งเป็นที่ฮือฮากันในหมู่บ้านเลย เมื่อมีชาวบ้านคนหนึ่งอะครับ ได้พาลูกของตัวเองไปที่วัด แล้วก็บอกกับพระท่านว่า ลูกชายของตัวเองเนี่ย ที่อายุประมาณห้าขวบอะครับ มีท่าทีแปลกๆ ก็คือ เป็นอะไรก็ไม่รู้ คือในช่วงกลางคืนนะครับ อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วก็ทำท่าเหมือนจะถอดหัว คือพยายามดึงหัวของตัวเองออกครับ จนสุดท้ายเนี่ย เด็กคนเนี่ย ก็เริ่มเจ็บหัวไปหมดแล้ว แต่ทำยังไงก็ไม่ยอมหยุด จนพ่อต้องเอาไม้เรียวมาตี ก่อนที่เด็กจะบอกว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ย คือเขาอยากทำตามพระ เขาเห็นพระมายืนถอดหัว อยู่ที่หน้าบ้านของเขาเอง จากสิ่งที่ตาเห็นในวันนั้นเนี่ย ตาบอกว่า ตาขึ้นไปดูบนกุฏิด้วย คือเห็นท่าที่เด็กทำให้ดู มันก็ชัดเลยครับว่า เด็กคนเนี้ย กำลังพยายามถอดหัวของตัวเอง จนฝีปากนี่เขียวค้ำเลย พร้อมกับทำตาเหลือกด้วย ซึ่งมันน่าขนลุกแล้วก็น่ากลัวเอามากๆเลย ถึงตอนนั้น ก็ปรากฏว่า ไม่ได้มีแค่สามเคสแล้วครับ แต่ข่าวลือต่างๆเนี่ย มันก็เริ่มมีมาเรื่อยๆ มีเรื่องเล่าเต็มไปหมดเลย คือมีคนเห็นพระหัวขาดเนี่ย บางทีก็เดินอยู่ในวัด บางทีก็เดินอยู่ในหมู่บ้าน บางครั้งก็ถึงกับมาเดินบิณฑบาตด้วยซ้ำ จนชาวบ้านก็เริ่มพูดกันว่า สิ่งที่ทุกคนเห็นเนี่ย น่าจะเป็นผีของพระสุข ที่วิญญาณแกเฮี้ยนหนัก อาจจะด้วยความแค้นแล้วก็ ความโกรธต่างๆของแก แกก็เลยไม่ยอมไปสู่สุคติ ก็เลยทำให้ในช่วงนั้น บรรยากาศแถวๆบ้านของตาครับ คือแทบจะเหมือนหนังผีเลย ที่ผู้ใหญ่จะเรียกเด็กเข้าบ้าน แล้วก็ปิดบ้านนอนกันตั้งแต่เย็น และพอตกดึกก็จะไม่มีใครออกมาอีกเลย หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง ก็เริ่มมีคนที่เดือดร้อนแล้วก็ ออกไปทำมาหากินกันไม่ได้แล้ว แล้วคนไหนที่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกครับ แล้วบางคนก็ช็อกบางคนก็รถล้มบาดเจ็บ จนเริ่มกลายเป็นว่า จากที่ผู้คนเคยนับถือ เคยศรัทธาในตัวของพระสุข แต่หลังจากที่แกเสียชีวิตไป เราเริ่มออกมาหลอกหลอนชาวบ้านเนี่ยครับ มันก็เลยกลายเป็นความโกรธแค้น ที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน เพราะทั้งทำบุญทั้งอุทิศส่วนบุญกุศลให้แล้ว ใส่บาตรกันให้ทั้งหมู่บ้านแล้ว แต่พระสุขแกก็กลับยังไม่ยอมไป พอหลังจากที่เป็นแบบนั้น พอเวลาเริ่มผ่านไปนานมากขึ้น ทางชาวบ้านเนี่ย ก็เลยไปรวมตัวกันที่วัด พร้อมกับคุยกับเจ้าอาวาส ว่าพวกเขาเนี่ย เดือดร้อนกันมากขนาดไหน แล้วจะทำยังไงกันดี ซึ่งทางเจ้าอาวาสก็บอกว่า เขาเองเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เพราะเขาก็พยายามทำทุกอย่าง แต่พระสุข ก็ยังไม่ยอมไปจริงๆ ก็เลยทำให้ในตอนนั้นเนี่ยครับ ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ถ้าเป็นแบบนั้น ผมจะไม่ทนแล้ว คือผมไม่อยากทนแล้ว งั้นเอาแบบนี้ได้ไหมครับหลวงพ่อ คือถ้าทำดีๆแล้วไม่ไป ก็ทำของใส่ไปเลย ถึงแม้ว่าตอนอยู่ท่านจะเป็นคนดี แต่ตายแล้วสร้างความเดือดร้อนแบบเนี้ย คือทุกคนก็ไม่อยากทนเหมือนกัน พอหลังจากที่พูดมาแบบนั้นปุ๊บ ก็คือชาวบ้านบางส่วนก็โอเคเลย ก็เลยโห่ร้องออกมาด้วยความชอบใจ ก็คือเห็นด้วยที่จะทำแบบนั้น แต่ทางท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่า ว่าให้ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก คือท่านไม่อยากให้ใครสร้างเวรสร้างกรรมกันอีกเลย แล้วในตอนนั้นเองอะครับ ก็กลับมีพระลูกวัดท่านหนึ่ง ซึ่งท่านชื่อว่าหลวงพิทิน ได้ออกมาเห็นด้วยกับชาวบ้าน คือมายืนอยู่ฝั่งของชาวบ้านนะครับ แล้วท่านก็บอกว่า ถ้าไม่จัดการให้จบจบไป ทุกคนก็คงไม่มีวันเป็นสุข เพราะตัวของท่านเองก็ยอมรับว่า พระลูกวัดทุกคนในวัดนะครับ ก็เจอเหมือนกันไม่ต่างกับชาวบ้านเลย พอหลังจากที่พระทินพูดออกมาแบบนั้นปุ๊บ ก็เรียกเสียงเฮจากชาวบ้านได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งท่านเจ้าอาวาสเนี่ย ท่านก็บอกว่า เดี๋ยวขอคิดดูก่อน คือยังไม่ตกลงอะไรครับ จนถึงในเช้าอีกวันหนึ่ง ตาก็บอกว่า หลังจากที่ตื่นขึ้นมา มันก็มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นอีก เมื่อชาวบ้านหลายๆคนนะครับ มุ่งหน้าตรงไปที่วัดอีกแล้ว ซึ่งตาก็เลยตามเขาไป แล้วพอไปถึงนะครับ ตาก็พบว่า หลวงพี่ทิน คือพระท่านที่เห็นด้วยกับชาวบ้านเมื่อวาน กับพระลูกวัดอีกสามท่าน ที่สนับสนุนชาวบ้านเมื่อวานเหมือนกันนะครับ ว่าอยากจะให้ทำอะไรสักอย่าง ก็กลับเห็นว่า พระทั้งสามสี่ท่านนั้นเนี่ย มานั่งน้ำหูน้ำตาไหล และก็พูดจาแทบไม่เป็นภาษาคนเลย คือมาขอกับท่านเจ้าอาวาสว่า จะขอสึกออกไปกลางพรรษา โดยให้เหตุผลว่า พระศุกร์จะเอาเขาถึงตาย เขาก็เลยอยู่ไม่ได้แล้ว รวมทั้งยื่นคำขาดเลยครับว่า ถ้าไม่สึกให้เนี่ย พวกเขาจะถอดผ้าเหลือง แล้วจะหนีออกจากวัดไปเลย ซึ่งสิ่งที่ตาเห็นตอนนั้นเนี่ย ตาบอกไม่รู้เหมือนกันครับว่า ประเพณีที่อื่นเขาทำกันยังไง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวัดนั้นนะครับ ตาเห็นว่า ท่านเจ้าอาวาสเนี่ย ท่านก็ยอมให้สึก แล้วก็ทำพิธีสึกให้จนเสร็จ จนในบ่ายวันนั้น อดีตหลวงพี่ทินกับพระอีกสามท่านเนี่ย ก็เก็บข้าวของแล้วก็หนีออกจากวัดไปเลย ทำให้ในตอนนั้นเลยกลายเป็นว่า เท่ากับในวัดวัดเนี่ย จะเหลือพระเพียงแค่รูปเดียว ก็คือท่านเจ้าอาวาส โดยที่ไม่มีใครรู้เลยครับว่า อดีตพระทินกับพระอีกสามท่าน ได้เจออะไรเข้า ถึงมาขอให้สึก แล้วก็ยอมหนีออกไปกลางพรรษาแบบนั้น จนหลังจากนั้นก็ผ่านไปอีกไม่กี่วัน ก็มีชาวบ้านเริ่มสังเกตว่า ตัวของท่านเจ้าอาวาสเองเนี่ย ท่านไม่มาบิณฑบาต แล้วพอไปเยี่ยมที่วัดก็เห็นว่า อาการของท่านเจ้าอาวาสเนี่ย ท่านก็มีอาการอิดโรย คือร่างกายของท่านเปลี่ยนไปเลยครับ เหมือนกับคนที่ไม่ได้พักผ่อน ซึ่งชาวบ้านก็รู้แหละครับว่า ท่านน่าจะเจออะไรบางอย่างเหมือนกัน ไม่ต่างจากพระที่หนีออกไป และก็นั่นแหละครับ จนหลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน มันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้นก็คือ เมื่อชาวบ้านพบว่า ท่านเจ้าอาวาสท่านเนี่ย ที่อยู่มามากกว่าสิบปีแล้วเนี่ย ท่านเก็บข้าวของ แล้วก็หนีหายออกจากวัดไปเหมือนกัน นั่นแหละครับ ก็เลยกลายเป็นว่า พระทั้งวัดทั้งสี่ห้ารูปเนี่ย หนีออกจากวัดไปหมดเลย จนมันกลายเป็นเรื่องใหญ่มากแล้ว วัดกลายเป็นวัดร้างแล้ว ทั้งพระสึกหายไปกลางพรรษา ทั้งเศียรพระถูกขโมย แล้วก็ยังมีพระถูกฟันคอขาดอีก ที่ยังหาศีรษะไม่เจอ ก็เลยกลายเป็นปัญหาคาราคาซังที่ไม่มีทางแก้ แล้วในช่วงนั้นเนี่ย คือชาวบ้านก็ยังเห็นอยู่เหมือนเดิมครับ คือเห็นพระหัวขาดมาเดินเป็นประจำเลย จนบางคนก็ยังรถล้มบางคนก็ยังช็อกสลบ ไปเจอกลางไร่กลางนา ก็ทำงานทำอะไรกันไม่ได้เลย จนมันก็มาถึงในคืนหนึ่ง ที่ชาวบ้านเนี่ย คือถึงจุดที่ทนกันไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็เลยนัดมานั่งคุยกัน แล้วก็บอกกันว่า คงต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อาจจะใช้วิชาสายดำไปเลย คือไปขุดศพของพระสุขเนี่ย ขุดขึ้นมาเลย แล้วก็ทำพิธีสาปแช่ง หรือจะแปะยันจะสะกดวิญญาณอะไรก็ตามแต่ และด้วยความแค้นความลำบากของชาวบ้านนะครับ หลังจากที่หารือกันเสร็จ ทุกคนก็ตกลงเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า พวกเขาอ่ะ จะขุดศพของพระสุขขึ้นมา แล้วก็จะให้หมอผีมาทำพิธี สาปแช่งสะกดวิญญาณ แล้วก็จะเอาศพเนี่ยครับ ไปทิ้งลงในแม่น้ำ แล้วก็ให้ลอยออกไปจากชุมชน จนถึงวันที่นัดกัน ซึ่งวันที่ทำพิธีเนี่ย ชาวบ้านก็มาดูกันเพียบเลย โดยที่ตัวของตาเองก็ไปดูด้วย ซึ่งตาก็บอกว่า พวกชาวบ้านเนี่ยครับ ไปหาหมอผีมาจากกัมพูชา ซึ่งเป็นหมอผีที่พูดภาษาไทยไม่ได้เลยด้วย พอแกมาถึงปุ๊บ แกก็นั่งลงแล้วก็ ล้อมสายสิญจน์แล้วก็จุดเทียนรอบหลุมศพ แล้วก็ท่องอะไรหลายๆอย่าง จนเสร็จเนี่ยครับ แกก็บอกชาวบ้านว่า ให้ช่วยกันขุดศพ เพื่อจะเอาร่างของพระสุขขึ้นมา หลังจากนั้นชาวบ้านก็ขุดกัน และพอขุดไปไม่นานเนี่ย ก็เจอร่างของพระสุข ซึ่งเป็นร่างที่ไม่มีหัวนั่นแหละครับ แล้วในตอนนั้นเอง อยู่ๆเนี่ย ก็กลับมีสิ่งที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้น คือมีเสียงกรี๊ดของชาวบ้านนะครับ แล้วพอตามองตามไป ตาก็เห็นว่า ในระยะประมาณสักห้าสิบเมตรร้อยเมตรเนี่ย ชาวบ้านทุกคน รวมทั้งตาเนี่ย ได้มองไปเห็นร่างดำๆเงาหนึ่ง เดินมาจากริมน้ำ โดยที่ในมือของเขาอะครับ หิ้วของที่มีลักษณะกลม มีกลิ่นเหม็นเน่า เหมือนกับศีรษะคนนะครับ แล้วก็กำลังเดินเข้ามา แล้วในวินาทีนั้นก็คือ ชาวบ้านตะโกนเลยครับ ว่าเฮ้ย พระศุกร์ ผีพระศุกร์มานู่นแล้ว แล้วทุกคนที่มีปืนเนี่ย ก็ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้ากัน พอหลังจากนั้น บางคนที่ทนไม่ไหวครับ ก็วิ่งหนีกันไป ส่วนคนที่จิตแข็งหน่อย ก็ยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็ยืนรออยู่แบบนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มีชาวบ้านอยู่คนหนึ่ง ที่ยังมีสติ ได้ตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ย ทำไมพระศุกร์เนี่ย แกถึงมีสองหัว ซึ่งสิ่งที่ตาเห็นก็คือ ในมือของคนที่เดินเข้ามาครับ มีหัวอยู่หัวหนึ่ง ส่วนหัวอีกหัว ก็ยังตั้งติดอยู่บนบ่า ก็คือเป็นหัวปกติ ที่ยังติดอยู่กับคอ จนกระทั่งร่างนั้นเดินออกมา สิ่งที่ทุกคนเห็นคืออะไรทราบไหมครับ คือตาบอกว่า มันน่าขนลุกมากๆเลย เพราะร่างที่เดินออกมา เป็นผู้ชาย แต่ไม่ใช่พระสุข แล้วก็ยังไม่ตายด้วย แต่เป็นใครก็ไม่รู้อะครับ ที่เดินหิ้วหัวของพระสุข เดินออกมามอบตัว พอถึงจุดนั้น พอชาวบ้านรู้ว่าเป็นคนก็เลย พยายามช่วยกันจับ แล้วคนคนนั้นเนี่ย ก็มีอาการช็อกมีอาการหลอน ลักษณะเหมือนกับว่า ตกใจกลัว เหมือนกับเห็นอะไรบางอย่างอะครับ แล้วเนื้อตัวของเขาเนี่ย ก็มีแต่ดินโคลน แล้วก็ดิ้นทุรนทุรายอยู่แบบนั้น ส่วนศีรษะของพระสุขเนี่ย ตาบอกว่าเหม็นมากเลย แล้วก็มีแต่คราบดินโคลน จนชาวบ้าน ต้องเอากระสอบมาคลุม แล้วก็ใส่แล้วก็มัดเอาไว้ ทุกคนก็งงมากเลยครับ จนหลังจากนั้น พอตำรวจเข้ามา ผู้ชายคนนั้นก็ได้ยกมือไหว้ แล้วก็สารภาพว่า เขาเป็นหลานชายของพระทิน ซึ่งพระทินถ้าคุณผู้ฟังยังจำได้ก็คือ พระที่เพิ่งสึกไปกลางพรรษาครับ และเขาคนเนี้ย ก็เป็นลูกคนใหญ่คนโตด้วย แล้วก็ยอมรับเองอีกว่า เขาเป็นคนตัดเศียรพระ แล้วก็เป็นคนฟันคอของพระสุขเอง แล้วสิ่งที่ช็อกไปกว่านั้นนะครับ คือเขายังสารภาพอีกว่า ในวันนั้นเนี่ย เขามากับเพื่อนอีกคนหนึ่ง คือหลังจากที่ตัดเศียรพระพุทธรูปเสร็จ แล้วพระในวัดมาเห็นพอดี แต่ทว่า พระทินเนี่ย ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของผู้ชายคนนั้นก็ขอพระในวัดเอาไว้ว่า อยากให้ปล่อยหลานชายไป แล้วเดี๋ยวเขาเนี่ย จะไปเจรจากับพ่อของคนคนนี้ให้เอง ว่าให้มาสร้างโบสถ์ถวาย คือมาชดใช้ให้ ส่วนเศียรพระองค์นั้นนะครับ ที่หลานเอาไปเนี่ย พระทินก็จะเป็นคนนำกลับมาคืนให้เอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นนะครับ ปรากฏว่าพระสุขไม่ยอม ซึ่งท่านเป็นพระน้ำดีด้วยเนี่ย ท่านก็ไม่ยอมจริงๆ ก็เลยเกิดการต่อสู้กัน และก็นั่นแหละครับ จากเหตุการณ์นั้นเนี่ย พระสุขก็เลยถูกฟันคอจนเสียชีวิต ต่อหน้าพระลูกวัดทุกคน ก่อนที่จะถูกเอาศีรษะไปฝังไว้ที่ริมน้ำ โดยที่บอกว่า เขาจะกลับมาเอาตัวของพระสุขเนี่ย ไปฝังด้วย แต่ก็ไม่ได้กลับมา จนมาถึงตอนเช้า ถึงตอนที่ชาวบ้านมาเจอ พระลูกวัดท่านก็เลยเล่นไปตามน้ำ ซึ่งแม้แต่กระทั่งท่านเจ้าอาวาสเอง ก็รู้เห็นเป็นใจด้วย ซึ่งในจุดนี้เองนะครับ ตาก็เลยคิดว่า น่าจะทำให้พระสุขแค้น เริ่มออกตามหาคนที่ฆ่าตัวเอง ให้เอาหัวของตัวเองกลับมา ซึ่งทางโจรคนเนี้ยก็บอกเหมือนกันนะครับว่า หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็เจอผีพระสุขเหมือนกัน แล้วเขาก็อยู่แทบไม่ได้เลย จนเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย เพื่อนของเขาที่ทำเรื่องนี้ด้วยกัน ก็เพิ่งเสียชีวิตไป เขาก็เลยกลัว และรีบขุดหัวของพระสุขขึ้นมา ก่อนที่หมอผีจะทำพิธี และก็นั่นแหละครับ จากเรื่องราวทั้งหมดก็เลยกลายเป็นว่า พระสุขเองเนี่ย น่าจะไม่ได้ตั้งใจหลอกชาวบ้าน แต่คือพยายามหาคนผิด หาคนที่ทำบาปกับวัด ให้มารับโทษ เพราะชาวบ้านก็ยอมรับกันตรงๆว่า แม้หลายๆ ครั้งเนี่ย จะเห็นพระสุขมาหลอกหลอน แต่เอาเข้าจริงๆ คือพระสุขแกไม่เคยทำอะไรเลย คือทุกคนที่เห็นแก คือเห็นแกเฉยๆ แล้วก็ตกใจจนวิ่งหนีเลือดตกยางออกรถล้มกันไปเอง ส่วนเศียรพระที่ถูกตัด สุดท้ายก็ไปเจอที่บ้านของคนที่เอาไป ซึ่งเขาบอกว่า เขาไม่ได้เอาไปขายหรืออะไรหรอกครับ คือแค่อยากเอาไปสะสม แล้วก็ทำไปด้วยความสนุกสนานแค่นั้นเอง ส่วนพระที่อยู่ในวัด รวมทั้งท่านเจ้าอาวาส ที่แม้จะไม่ได้เป็นคนทำเนี่ยครับ สุดท้ายคิดว่า น่าจะโดนอะไรสักอย่าง ก็เลยต้องรีบสึกแล้วก็แหกพรรษาออกไป หลังจากเรื่องราวทั้งหมด ชาวบ้านก็เลยมาขอขมา แล้วก็ทำบุญให้พระสุอีกครั้งหนึ่ง ส่วนพระที่แหกพรรษาออกไปครับ ก็ไม่มีใครรู้เลยครับว่า จะเป็นตายร้ายดียังไง และเรื่องราวทั้งหมดใน อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม อาจจะฟังงงๆหรืออาจจะสั้นไปสักหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบด้วยนะครับ สวัสดีครับ